ไม่จริง นี่แกคิดจะอู้งานอย่างนั้นเหรอ สวัสดีนะครับ พนักงานในบริษัทผมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง หัวหน้าสุดใจดี เกมมิ่ง เอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ผมจะสอนทักษะก็ผมการดูแลลูกน้อง วิธีการเป็นหัวหน้าที่ดีนั้นต้องทำยังไงแหมพูดไปก็อาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าผมนั้นเป็นหัวหน้ามาแล้วมากกว่า ห้าสิบ ปี ใช่แล้วคุณผู้ชมครับ ผมเป็นหัวหน้าคนตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ และตอนนี้นั้นกูอายุ ห้าสิบห้า ก็ยังเป็นเจ้าคนนายคน ผมเลยมีเกมแนะนำดีๆนะครับ ที่เอาไว้สำหรับวันใดวันหนึ่งคุณกลายเป็นหัวหน้าขึ้นมาเนี่ย คุณจะสามารถปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องแบบผมได้ กับเกมเกมนี้ Boss Life ทรี ดี เกมนี้นั่นจะสอนคุณทุกเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไล่คนอื่นออกจากงานนะครับ และสุดท้ายนั้นเขาไม่มีตังกินข้าวและต้องไปนอนใต้สะพานลอย หรือแม้กระทั่งเอ่ออะไรวะ การเลื่อนตำแหน่งให้กับพนักงานของเรา หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดลูกน้องเราอู้งานนะครับ เราจะปากระดาษแบบไหน ใส่หัวลูกน้องแล้วลูกน้องเจ็บมากที่สุดอะไรประมาณนี้นะ เกมนี้นั้นเขาสอนคุณหมดเลยเว้ย Oh my god guys เกมนี้ไม่มีเสียงนะครับ แล้วทำไมภาพมันแตกๆงี้วะ ภาพในโฆษณาระดับ Full เอช ดี แล้วพอกูมาเล่นของจริง <laughs> ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ภาพแตกก็ไม่เป็นไร แถมมีโฆษณา Shopee เก้า บาทด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยครับจะมาสอนวิธีเลือกคนเว้ย คุณผู้ชมจะให้คนไหนก็ผมเอ่อเลื่อนตำแหน่งเนี่ยครับ อย่างเจ้าหมอนี่เว้ย แบบฉลาดมากๆ แต่ว่าแม่งมาสายครับผม แล้วก็ไอ้เงินนี่คืออะไรวะ เงินเดือนน้อยเหรอหรือว่ายังไง หรือว่าคนที่มีเวลาเต็มที่ครับผมให้กับงานของเราเนี่ยครับ ไอ้เงินนี่คืออะไรวะ แล้วก็สมองไม่ค่อยมีนะครับ ผมจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งเว้ย คนเก่งไม่ได้แปลว่าเขาจะรับผิดชอบงานเราเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราต้องให้คนที่ตั้งใจ นี่เลื่อนยศไปเลย yes dude hey guys แล้วสองคนนี้นี่ชิบหายแล้วกูจะเลือกใครดีวะเนี่ย เอ่อ เจ้าหมอนี่สตัดมันสมดุลดี เราเลือกเจ้าหมอนี่ดีกว่านะครับ yes ไหนไหนไหน อันนี้อะไรนะครับ เป็นครามเหรอ เราจะต้องเลือกไล่ใครออกเหรอคุณผู้ชม เจ้าหมอนี่ มึงแม่งนั่งดื่มในออฟฟิศ แม่งกำลังเมาเลยคุณผู้ชมกับเจ้าหมอนี่นะครับ ความสัมพันธ์อันยาวนานเนี่ยผมระหว่างเรานะครับกับเอ่อตัวเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไล่เจ้าหมอนี่ออก ฮ่าฮ่า เรียบร้อย วันแรกเสร็จไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็นงานที่
สำหรับผู้เล่นใหม่เริ่มแรกเมื่อเลือกถังซานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงวันนี้จะมาสาธิตให้ทุกคนดู
ลำบากมากใช่แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นอย่างไรวันนี้เราจะมาสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ <laughs> นี่อะไรเนี่ย สัญญาเหรอ I want no benefit ฉันไม่ต้องการเงินเดือนใดๆทั้งสิ้น ถ้าเราเซ็นสัญญานี้นะครับ เหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายตังค์เขาเหรอ หรือว่ายังไง ว้าว ถือว่าเป็นเอ่อการลงทุนที่ดีมากเลยเพื่อน จัดไปเลย yes โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ เจ๋งมากเลยเลขา เอาละ ลากปากกาตรงนี้มา อื้อหือทำหมึกหกหมดแล้วอ่า ลายเซ็นพี่มึงเป็นรูปดาว สุดยอดไปเลย นี่คุณผู้ชมครับ Amazing อ่ะเยี่ยมเลย จุ๊บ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 อันนี้กูจะเซ็นยังไงดีเนี่ย เออเซ็นเริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เป็นรูปหัวใจ ใช่เลย เรียบร้อย เสร็จวันที่สองโอ้การเป็นบอสนี่ลำบากจังเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาร
ใช่ลำบากมากเจอโฆษณาอีกแล้ว
ู้จักกับเกม
และนี่อะไรคุณผู้ชม นี่มันเป็นเครื่องยิงเงินเหรอ อย่างแรกนะครับ ผมจะแจกเงินให้สาวๆก่อน ว้าว โอ้ my god มันอย่างนี้เลยเหรอแจกเงินให้สาวๆเว้ย ใช่เลยเนี่ย คนนี้รับไปหนักๆเลยครับคุณผู้ชมครับ สาวๆต้องได้รับเงินเดือนเยอะก่อน อันนี้ไม่มีการ bias ใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมไม่มีการ bias ใดๆทั้งสิ้น ผมก็ผมให้คนนะครับเอ่อตามความขยันเว้ยซึ่งสาวๆพวกนี้นั้นเขาขยันมากจริงๆ อืมการเป็น boss นี่ลำบากจังเลยอืมนี่อะไรเนี่ย การเข้าสมัครงานเหรอหรือว่าอะไร ชงกาแฟเก่งระดับสี่ดาว
ว้าว
ทำความสะอาดเก่ง ห้า ดาว timing ห้า ดาว timing นี่น่าจะเป็นเอ่อแบบตรงต่อเวลาอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อืม จ้างดีไหม เจ้าหมอนี่ stat ดีมากเลย อืม จ้างแม่งเลย เย้ ยินดีด้วย นายจะต้องเป็นฝ่ายชงกาแฟให้กับเรา แล้วนี่อะไร speed เต็ม ห้า ดาว คุณผู้หญิงคนนี้เขาเป็น The Flash ครับคุณผู้ชมครับ แต่สมองเออสองดาว เงินเดือน หนึ่ง ดาว เงินเดือนนี่คืออะไร หนึ่ง ดาว หมายความว่าเราต้องจ่ายเธอหนักๆเหรอหรือว่าเราให้เธอแบบ ครั้งละสิบบาทอะไรอย่างนี้ ผมไม่รู้อ่ะ ไหนดูหน่อย เอนนี่ยู นามสกุลอะไรวะ สามารถก็ผม photocopy นะครับ สองร้อย แผ่นได้ภายใน หนึ่ง นาที ถือว่า speed เยอะมากเราจ้างเธอคุณผู้ชม เย้ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ นี่ นายเป็นใครวะ โอ้โห นี่ใครเนี่ยไมค์เมจิกนะครับ มีแมว สาม ตัวกับหมา ห้า ตัวที่จะต้องเลี้ยง โอเค มึงตกงานไปเลย เรียบร้อย <laughs> เว้ยวะ นี่คืออะไรเนี่ย ทำไมเลขาผมมองอย่างนี้วะ เราต้องหยิบกินง่อม อ๋อ ทำไมวะ ทำไมเราต้องแอบกินด้วย งม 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 อืม ยังยังยังผมไม่ได้กินครับ anime girl งม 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 ไม่เกมนี้แจ่มวะแม่งมีแบบ anime girl สุดฮอตนะครับ เป็นเลขาผมชอบมากๆเลย หมดแล้ว เย้ ว้าวแล้วมึงจะดีใจทำไมว่ากูแอบมึงกิน โอ้ สองคนนี้เขาแชทกันนะคุณผู้ชม แชทกันเป็น The Sims เฮ้ย หยุดนะ หยุดมาจีบคนในออฟฟิศ ไปเดี๋ยวนี้ อืม เดี๋ยวเราต้องทำยังไง เราต้องแอบถ่ายรูปเหรอ เนี่ย มัน online dating ห้าม online dating กันในออฟฟิศเว้ย สาวๆพวกนี้เป็นของฉัน แกหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด นี่แน่ แกโดนไล่ออกแน่ ฉันจะส่งเรื่องนี้ไปให้กับฝ่าย เอช อาร์ นะ ฝ่าย Human Resource เขาจะต้องเห็นเรื่องแบบนี้ เรียบร้อย <laughs> โดนไล่ออกไปสิ Good morning boss Good morning อะไรเนี่ย เราเป็น boss เราต้องชงกาแฟให้กับลูกน้องเหรอ ได้เลย เอาแบบกาแฟแบบขอเข้มๆมา ขอเข้มๆนี่ ขอแบบเข้มๆเลยนะคุณผู้ชมครับ ตาจะได้สว่างครับผม ขอเข้มๆเลย ใส่นมลงไปด้วย อืม เดี๋ยวมันมีเวลาบอก ชิบหายแล้วเวลาจะหมดแล้ว ไม่นะ หยิบขี้มาใส่ ดืดหยิบขี้มาใส่ โอเค เกือบหมดเวลา เป็น boss ที่ดีต้องควงปากกาโชว์ได้ เฮ้อเป็นไงล่ะ เฮ้อหล่อเท่เฮ้อ เป็น boss นี่มันต้องทำแบบนี้จริงๆเหรอวะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อหล่อเท่โชว์ปากกาควงเด็กใหม่ไปดิ เป็นไงล่ะ อ้าว กด tab กด tab อ๋อ ต้องกด tab แบบนี้ อืม รัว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 หล่อเท่ เออ boss noise meter นี่คืออะไรเนี่ย เราต้องค่อยๆเดินนะคุณผู้ชม นี่มันค่อยๆแบบย่อง ไม่ให้เสียงดังเกินไป นี่เพื่ออะไรเนี่ย อ๋อ เจ้าหมอนี่กำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าเราจะต้องเอ่อเอาน้ำไปสาดใส่เขาหรือเปล่า Hey guys Hey guys ย่องเบา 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 นี่เนี่ยฮะ แกอู้งานอย่างนั้นเหรอ อืม choose a bit among อืม ใส่ไปร้อยยี่สิบห้าแล้วกัน เหมือนเราเล่นหุ้นอย่างนั้นเหรอคุณผู้ชมครับ ซื้อหุ้นเลย ชิบหายแล้วทำไมมันลดไปสิบสี่ กด sell หุ้น yes ได้มายี่สิบห้า อ่า หุ้นร่วงแล้วซื้อหุ้นเลย รอนะคุณผู้ชมครับ โว้วขึ้นไป to the moon เนี่ย to the moon ได้เดี๋ยวขาย yes ถ้าเกิดการเล่นหุ้นมันง่ายแบบนี้ ผมคิดว่าทุกคนคงรวยไปหมดแล้วคุณผู้ชม และนี่คืออะไรเนี่ย นายจะมาเก็บกวาดห้องฉันอย่างนั้นเหรอ ใช้เลเซอร์ นี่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 อยู่ตรงนี้ อืม <laughs> เป็น boss นี่มันต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอ ทำความสะอาดตรงนี้ด้วย nice ตรงนี้ ใช่แล้ว โอ้ยแม่งปาใส่หน้ากู ดูกูไล่มึงออก เอาพอถึงวันที่สิบหกปุ๊บเขาให้เราย้อนกลับมาเล่นใหม่เว้ย เราจะเลือกใครก็ผมที่ เอ่อ เลื่อนขั้นดีคุณผู้ชม อย่างเจ้าหมอนี่มีเวลาเยอะมาก แต่สมองห่วยแตกมาก กับเจ้าหมอนี่เงินทองนี่คืออะไร เหมือนกับเขาหาเงินให้เราเก่งอย่างนั้นเหรอ สมองดีแต่เวลาแม่งเน่า เลือกเจ้าหมอนี่แล้วกัน เพราะครั้งก่อนเราเลือกคนที่แบบใช้เวลาเยอะไปแล้ว นี่อะไรเนี่ย มึงทำผิดกฎหมายในออฟฟิศอีกแล้ว อะไรนะ เจ้าหมอนี่ แม่งขโมยของในออฟฟิศกูเว้ย กับเจ้าหมอนี่นะครับ ขี้แตกบนออฟฟิศ Oh my god นี่ร้ายกาจมากกูจะไล่มึงออกดีไหมไม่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 เราต้องไล่คนที่ขโมยของในออฟฟิศครับผม ออกไป นี่ไงเราออกไป ส่วนนี้จะเป็นเรื่องการอนุมัตินะครับ ว่าเรานั้นจะให้เขาไปพักผ่อนได้หรือเปล่า อยากจะไปพักผ่อนหืมดูสิ ก็ได้ไปพักผ่อน ใช่ไปพักผ่อนแล้ว yes yeah สุดยอดมาก ส่วนคนนี้ป่วยนะครับ แล้วก็ง่วงนอน อยากจะลาป่วย <laughs> ป่วย เป็นโควิด สิบเก้า เนี่ยโอเค โอเค โอเค ไปไปไป yes
Bye, have a great time.
yes เดี๋ยวคือมึงดีใจเหมือนมึงไม่ได้ป่วยอะแล้วนี่อะไรเนี่ย คืออันนี้เป็นอะไร คือมึงเล่นหุ้นตกแล้วมึงเสียใจเหรอมึงต้องการเงินโอเค ไม่ กลับไปนั่งทำงาน เรียบร้อย นี่อะไรเนี่ย unprofessional วันนี้ผมมีนัดที่จะคุยกับ ซี อี โอ โอ้โหแป๊บนึงเก็บถุงเท้าทิ้งไปก่อน เอาแฮมเบอร์เกอร์ทิ้งไปด้วย เดี๋ยวต้องวิดีโอคอลคุยกันแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเสียมารยาท fidget spinner เอาไป แก้วไวน์แบบดื่มโชว์ไหมดื่มโชว์ ซี อี โอ โอเค เอาแก้วไวน์ออก อ่า อันนี้ หัวหน้าที่ไหนเขาเอารูปขี้มาแปะไว้ด้านหลังนี่วะ เอารองเท้าออกไปนะครับ เอาไวน์ออกไป แล้วนี่เอาอันนี้ออกไป โอเค เรียบร้อย ไม่ฮะล่ะคุณผู้ชมวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ผมได้ใช้ชีวิตประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน เพื่อเป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูแล้วว่า การเป็น boss นั้นชีวิตไม่ได้ง่ายเลยคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะโตไปนะครับแล้วก็เป็นเจ้าคนนายคน อย่าลืมที่จะเก็บ trick พวกนี้ครับผมไปใช้ในชีวิตจริงด้วย ก็เป็นเกมที่ฮาดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นนะ มาลองเล่นดูแล้วกัน วันนี้ไปละบ๊ายบาย